สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่โลกแห่งวิศวกรรมการบินขั้นสุดยอด วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงหัวใจที่ทำให้เครื่องบินรบที่ทรงพลังที่สุดลำหนึ่งในโลก สามารถทำทุกสิ่งได้เหนือจินตนาการ นั่นก็คือเครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ต F119 ที่ติดตั้งอยู่ในเจ้าแห่งท้องฟ้าอย่าง F-22 Raptor ก่อนที่เราจะไปถึงรายละเอียดเชิงลึก ลองนึกภาพตามนะครับ ว่าการจะสร้างเครื่องบินรบยุคที่ 5 อย่าง F-22 ให้มีสมรรถนะที่ไม่มีใครเทียบได้ มันต้องใช้เทคโนโลยีที่ล้ำหน้าในทุกส่วน และหนึ่งในส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือ ขุมพลังครับ เครื่องยนต์ F119PW100 ไม่ได้เป็นแค่เครื่องยนต์ธรรมดา แต่มันคือการปฏิวัติวงการ มันถูกออกแบบมาเพื่อภารกิจที่ซับซ้อน ตั้งแต่การบินด้วยความเร็วเหนือเสียงแบบ Supercruise ไปจนถึงการบินด้วยแรงขับเคลื่อนที่เปลี่ยนแปลงทิศทางได้ หรือที่เรียกว่า Thrust Vectoring สิ่งเหล่านี้เองที่ทำให้ F-22 Raptor เป็นเครื่องบินรบที่ครองน่านฟ้าได้อย่างแท้จริง มาพูดถึงฟีเจอร์เด่นที่สุดของเครื่องยนต์ตัวนี้กันครับ นั่นคือระบบ Thrust Vectoring หรือการควบคุมทิศทางแรงขับ พูดง่ายๆก็คือท้ายเครื่องยนต์สามารถขยับขึ้นลงได้ถึง 20 องศา ซึ่งอาจจะฟังดูเล็กน้อยนะครับ แต่ในโลกของการบิน มันคือความสามารถที่เปลี่ยนเกมเลยทีเดียว ปกติแล้วเครื่องบินจะเลี้ยว หรือทำท่าทางต่างๆ ด้วยการใช้ปีกและหางเสือ แต่ F-22 สามารถใช้แรงขับของเครื่องยนต์ช่วยได้ด้วยทำให้มันมีความคล่องแคล่วในการต่อสู้ระยะประชิด ที่เหนือกว่าเครื่องบินรบทั่วไปมาก ลองจินตนาการนะครับ ว่าการหักเลี้ยวแบบฉับพลัน หรือการขึ้นลงที่รวดเร็ว มันสร้างความได้เปรียบในการรบขนาดไหน มันเหมือนกับเครื่องบินลำนี้มีขา ที่สามารถเต้นระบำในอากาศได้อย่างอิสระ ต่อมาคือความลับที่ทำให้ F-22 เป็นเจ้าแห่งท้องฟ้า นั่นคือ Supercruise Supercruise คืออะไร มันคือความสามารถในการบินด้วยความเร็วเหนือเสียง Mach 1.5 ถึง 1.7 โดยไม่ต้องใช้ Afterburner หรือสันดาปท้าย ซึ่งปกติแล้ว เครื่องบินรบทั่วไปจำเป็นต้องใช้ Afterburner เพื่อเร่งความเร็วเหนือเสียง แต่การใช้ Afterburner จะทำให้สิ้นเปลืองเชื้อเพลิงมหาศาล และเกิดความร้อนจนถูกตรวจจับได้ง่าย แต่ F-22 ทำได้โดยไม่ต้องพึ่งพามันนะครับ นั่นหมายความว่า F-22 สามารถเดินทางด้วยความเร็วเหนือเสียงเป็นเวลานานๆ ได้อย่างเงียบเชียบ และประหยัดพลังงาน นี่คือหัวใจสำคัญที่ทำให้มันสามารถเข้าถึงเป้าหมายได้เร็วขึ้น และมีเวลาในการปฏิบัติภารกิจนานขึ้นอย่างมาก แล้วอะไรทำให้เครื่องยนต์ F119 ทำสิ่งที่เหลือเชื่อนี้ได้ มาดูรายละเอียดทางเทคนิคกันครับ เครื่องยนต์ F119 เป็นแบบเทอร์โบแฟนที่มีการบายพาสต่ำซึ่งหมายความว่ามันเน้นแรงขับมากกว่าการประหยัดพลังงาน แต่ก็มีประสิทธิภาพสูงอย่างเหลือเชื่อครับ องค์ประกอบสำคัญ พัดลม หรือแฟน มีใบพัดที่ออกแบบมาเป็นพิเศษ เพื่อให้สามารถดูดอากาศได้ปริมาณมหาศาล และมีความเสถียรสูง คอมเพรสเซอร์ หรือคอมเพรสเซอร์ เป็นแบบแกนคู่ ซึ่งทำให้เครื่องยนต์มีแรงดันอากาศสูง และตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงความเร็วได้เร็วรวดเร็ว ห้องเผาไหม้ หรือ Combustion Chamber ออกแบบให้การเผาไหม้สมบูรณ์ที่สุด ลดการปล่อยควันและเพิ่มประสิทธิภาพ กังหัน หรือ turbine ใช้โลหะผสมพิเศษที่ทนทานต่ออุณหภูมิและความดันสูงมาก นอกจากนี้การออกแบบเครื่องยนต์ยังเน้นเรื่องการลดการตรวจจับด้วยเรดาร์หรือ stealth ด้วยนะครับ ชิ้นส่วนภายในถูกออกแบบให้ลดการสะท้อนคลื่นเรดาร์และช่องอากาศเข้าก็ถูกจัดวางอย่างเป็นพิเศษ เพื่อซ่อนใบพัดของเครื่องยนต์ ซึ่งเป็นส่วนที่สะท้อนเรดาร์ได้ดีที่สุด แล้วเครื่องยนต์ที่ทรงพลังขนาดนี้ ใครเป็นคนคิดค้นและสร้างขึ้นมาล่ะคำตอบก็คือบริษัท Pratt & Whitney ครับ Pratt & Whitney เป็นบริษัทชั้นนำด้านการผลิตเครื่องยนต์อากาศยานของสหรัฐอเมริกา พวกเขาได้รับการเลือกให้เป็นผู้พัฒนาเครื่องยนต์สำหรับโครงการ Advanced Tactical Fighter หรือ ATF ของกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาในช่วงปี 1980 ซึ่งเป็นโครงการที่นำไปสู่การพัฒนา F-22 Raptor ในที่สุด ทีมวิศวกรและนักวิทยาศาสตร์ของ Pratt & Whitney ได้ทำงานอย่างหนักเพื่อออกแบบเครื่องยนต์ที่ไม่ได้แค่ให้แรงขับมหาศาล แต่ต้องมีประสิทธิภาพ ความน่าเชื่อถือ และที่สำคัญที่สุด ต้องรองรับเทคโนโลยีล่องหน หรือ stealth ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ซึ่งนี่คือความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุด โครงการพัฒนาเครื่องยนต์ F119 เป็นหนึ่งในโครงการที่ซับซ้อนที่สุดในประวัติศาสตร์วิศวกรรมการบิน และต้องใช้เงินลงทุนมหาศาล แล้วราคาของมันล่ะ นี่คือส่วนที่น่าสนใจครับ การกำหนดราคาของเครื่องยนต์ F119 นั้นเป็นเรื่องที่ซับซ้อน เพราะเนียงเป็นส่วนหนึ่งของสัญญากับทางกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกา และไม่ได้มีการขายให้กับประเทศอื่น เนื่องจาก F-22 ไม่ได้ถูกส่งออก ข้อมูลที่เปิดเผยอย่างเป็นทางการมีน้อยมาก แต่จากรายงานและข้อมูลทางวิชาการบางแหล่ง ระบุว่าราคาต่อหน่วยของเครื่องยนต์ F119 อยู่ที่ประมาณ 25-30 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อเครื่อง ซึ่งเป็นราคาที่สูงมาก แต่ก็สะท้อนให้เห็นถึงเทคโนโลยีและประสิทธิภาพที่ก้าวกระโดดของมัน ลองจินตนาการดูนะครับ ว่าเครื่องบิน F-22 Raptor 1 ลำต้องใช้เครื่องยนต์ F119 ถึง 2 เครื่อง นั่นหมายความว่าแค่ค่าเครื่องยนต์อย่างเดียวก็กินส่วนแบ่งไปถึงประมาณ 50-60 ล้านดอลลาร์สหรัฐแล้ว ซึ่งนี้เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของราคาเครื่องบินเท่านั้น จากข้อมูลที่เราได้มาและอัตราแลกเปลี่ยนณปัจจุบัน ขอใช้เป็นข้อมูลอ้างอิงณวันที่ค้นหา วันนี้วันที่ 22 กันยายน 2568 เราสามารถแปลงราคาเป็นเงินไทยเพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นได้ดังนี้นะครับ เครื่องยนต์ F119 อยู่ที่ประมาณ 25-30 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อเครื่อง ซึ่งเป็นราคาที่สูงมาก แต่ถ้าลองคิดเป็นเงินไทยในอัตราแลกเปลี่ยนปัจจุบัน ซึ่งเป็นอัตราประมาณ 35 บาทต่อ 1 ดอลลาร์สหรัฐ จะได้ตัวเลขที่น่าตกใจยิ่งกว่า 25 ล้านดอลลาร์สหรัฐจะเท่ากับประมาณ 875 ล้านบาท 30 ล้านดอลลาร์สหรัฐจะเท่ากับประมาณ 1,050 ล้านบาท ใช่ครับ ราคากว่าพันล้านบาทสำหรับเครื่องยนต์ 1 เครื่อง ซึ่งนี่เป็นเพียงแค่ค่าเครื่องยนต์เปล่าๆเท่านั้น ยังไม่รวมค่าวิจัย ค่าการบำรุงรักษา หรือค่าเทคโนโลยีที่เพิ่มขึ้นตลอดอายุการใช้งาน ลองจินตนาการดูนะครับว่าเครื่องบิน F-22 Raptor 1 ลำ ต้องใช้เครื่องยนต์ F119 ถึง 2 เครื่อง นั่นหมายความว่าแค่ค่าเครื่องยนต์อย่างเดียว ก็กินส่วนแบ่งไปถึงประมาณ 1,750 ถึง 2,100 ล้านบาทแล้ว ซึ่งนี้เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของราคาเครื่องบินเท่านั้นนะครับ นั่นคือเรื่องราวทั้งหมดของเครื่องยนต์ F119PW100 หัวใจที่อัดฉีดพลังให้กับเจ้าแห่งท้องฟ้าอย่าง F-22 Raptor มันไม่ใช่แค่เครื่องจักรที่สร้างแรงขับ แต่มันคือผลงานชิ้นเอกทางวิศวกรรมที่หลอมรวมความเร็ว ความคล่องแคล่ว และความลับที่มองไม่เห็นไว้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ หวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้และความสนุกกับการเจาะลึกเทคโนโลยีระดับโลกในครั้งนี้นะครับ ถ้าใครมีคำถามหรืออยากให้เราพาไปเจาะลึกเรื่องอะไรอีก ก็คอมเมนต์มาบอกได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ